ต่อไปผมเป็นจะอันที่สองนะครับ นี่
<laughs>
เปลี่ยนกันตั้งใจพอนะเด้อ
อืม
นี่ใครซ้อมได้ก็เป็นนี่ ฟันฟันเออฟัน
โอ้ยวัดจานนั่นวัด
Todo lo se llama
ฟันแล้วก็นะเนี่ยเส้นเหมือนเดิมเส้นเหมือนเดิม นะครับ
อ๋อ
แล้วก็วาดตามในแบบไปก่อน
อืมอะไร
แล้วก็บอกขนาดทั้งหมดนะครับ บอกขนาด
เออ
อันนี้กำลังเลิกงานแล้วมันเนาะ
นี่แน่วัดนี่เบิด
งานเขาลูกขโมยของมีติ๊กวันนี้อ่ะ
แต่ว่าเต้นนั่นดับดับอ๋อ
แล้วก็ทำโก้งเนาะ โก้งนี่ต้องพ่อยอันที่สามนะครับอันนี้อันนี้อ่า แล้วก็ ย่างให้มันเป็นเส้นนี้นะครับให้จุด จุดของโก้งครับมาอยู่ใกล้เส้นนี้นะครับแล้วก็ย่าโก้งให้มัน โก้งให้มัน ใกล้ร้อยสามสิบองศามากที่สุดนะครับ อันนี้ร้อยสองหกเนาะเขาก็เอาไปก่อนแล้วเขาก็บอกขนาดให้ร้อยสามสิบนะครับ ร้อยสามสิบแล้วเขาก็มาบอกขนาดกับฐานนะครับกดชิปค้างไว้
อืม ตั้งเนาะ
แล้วก็บอกขนาดกับฐานไป อันนี้จะเป็นสามห้านะครับขนาดความสูง แล้วก็ตัดนะครับ ตัดใช้กรรไกรตัดเลยเนาะอันนี้ใช้กรรไกรอันสุดท้ายนะครับ
อืม เออใช่กู
อ่าตัดตัดให้หมดครับ
อ่าครับ
ตัดให้เหลือแต่อีกกระป๋อแล้วกด edit sketch ไป
เออเออ
แล้วมากด revolve นะครับ แล้วก็ yes ก็จะได้มานะครับ
เออ
อ่าได้ละ
โอ้โหตื่นเต้นอย่าง
หมดนะครับ
เดี๋ยวก็ได้ดิ
นี้
ลุก
เนี่ยเนี่ยต่างฮะ ต่อไปนะครับ
เดี๋ยวก็แน่
ต่อไปกับมาที่ top นะครับ top plane top plane
เดี๋ยวแน่เดี๋ยว นี่เนาะใช่หูเนาะ
อืม อืม
top plane นะครับ
ต่อไปก็มาที่โอเคนะครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แล้วก็สร้างวงกลมมา
เอาเพลน
นี่ สร้างวงกลมมารัศมีแปดสิบ
เนี่ย
อืม
ต้องต้องเช็ค for
วิ่งไล่กันมาดิ
constitution นี่ด้วยนะครับ นี่มันเป็นเส้นปะมันเป็นเส้นปะ
เอาปีน้องลุ่มแหละ
เออนี่ถูกแล้วสร้างกลม
อ่า
ปีน้องลุ่มนี่กับดี
แล้วก็บอกไปแปดสิบ
แล้วเลือกมาเจาะนี่เนี่ย
บอกไปแปดสิบ
อ๋อแปลงตรงนี้นะ
เออ
สร้างเป็นเส้นปะเหมือนกันนะ
เดี๋ยวไปหาไปหาลูก
แปดสิบ
ครับต้องติ๊กถูกนี้ตัวเอง
วงกลม
อ่าบอกไปห้าสิบสี่
แล้วก็ทิ้งมากูเป็นเส้นลายกันมาดิ
แล้วสี่นะครับ
อ่ะ
ทิ้งฟังอย่างนี้
เดี๋ยว
แล้วเราก็มา
เฮ้ยตายนี่ก็ไปเร็วอะ
สร้างเส้นที่เราจะมาเว้านะครับ
เออ
แต่เขา
เนี่ย
สามเส้นสาย
เออ
บ๊ายบายครับ
สีเขาต้องมาสร้างจุด
บักกิ้ว
ของจุดบนของวงกลม
โอ้เดี๋ยว
วงกลมเลย
นะครับ
เนี่ย
วงกลมอันแรกนี่อันใดเออ
สามสี่นะครับ แต่อันนี้ไม่ต้อง
ปุ๊บ
ไม่ต้องเนี่ยเส้นปะนะครับ
วาดเออ
อะไร
ไม่ต้องเนี่ยเส้นปะอะไรผมเขียน
ตรงนี้ในเป็นเสลายบะเออถูก
โอ้ย
เออ
ติ๊กฟอนะครับติ๊กฟอนะ อ่ารัดรัศมีสายสี่นะครับ
กูต้องเออแล้วก็ ติ๊กฟอ
เออ
เออ
อันที่สอง
เขาก็ได้เส้นสามสีแล้วเขาก็มา extrude cut
เอาวงกลมที่สอง
ต่อเส้นนี้เป๊ะเลย
จะมีลูกศรอยู่นี่นะครับ
เออ
จี้ให้เป็นสีส้มนะครับแล้วก็ดึงขึ้นไปสุดๆนะครับอ่าแล้วมันจะเป็นว่าว
เออเป๊ะพอ เออ แล้วก็บอกขนาด
มันจะเป็นว่าวนะครับเป็นว่าวแล้ว
นี่อะไร
แปดสิบ
นะอ่าว่าวนี้ ว่าวนี่เขาก็กดนี่นะครับ
โอ้
liner pattern นะครับเขากดอันที่สอง อันที่สองอันนี้ต้องใส่สามร้อย
อันนี้ก็
เขาจะแยกหกอันเขาก็แยกหกแฉกแล้วเราอันแรกนี่คือเขาต้องคุมดำไปก่อน
เอา แล้วก็วาดวงกลม
คุมดำให้เป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็คลิกช่องนี้
อืม เลื่อนขึ้นไปบนนู่น
เขาก็มาใส่
จุดนี้เออ
ว่าวตรงนี้มันจะมีหกอันนะครับนะครับแล้วก็กดเข้าไปนี่ก็ได้ว่าวแล้ว
ไป เออ
อ่าตอนนี้ได้ว่าวนะ
อะไร
สามสี่
ครับ ได้ว่าวตอนนี้เขาก็จะมาเงี้ยโหลุ่ม
แล้วก็
นี่เนาะ
ตัวอะไรวะกราฟพัน
ลุ่ม
เนี่ย
อืม
ต้องสเก็ตก่อนนะครับ
ก็
แล้วก็วาดวงกลมไป
ใจเหรอตัว
รัศมีสิบ
อีกทูดอ่ะ อีกทูดขัดอ่ะ
ไอ้พูด
ครับ
เออ แล้วก็
เห็นไหม
ได้รัศมีไป
เออ เนี่ยนะ
เอาไปได้เหรอ
สิบนะครับ รัศมีวงกลมเนาะเป็นแยกกันสิบ
ดูอ้ออ่ะ อะไรวะ
ปิ้นปิ้นนี่พอน
โอ้โตดูอ้ออ่ะมาดิ
ปิ้นนี่พอน
เออต้องดึงทิ้งแผ่นลูกศรนั่นเนาะเนี่ยเนี่ยลูกศรนี่เป็นสีส้มแล้วดึงขึ้นมาหนักๆเลย
เออ เออ
ดึงดึงขึ้นมาพ้นชิ้นงานอะ
บีบ
อ๋อแล้วก็ใช้ถูกเลย
ถูกอืม แล้วมากดนี้
สิบนะครับ
เออลิ้นเนอร์นี่ก็ลูกศรนี่รูปนี้เออ อันที่สอง
แล้วเขาก็เจาะ เจาะโดยการใช้
เออ กดถูก
extrude cut เหมือนเดิมนะครับ ขนาด สาว
อืม
เลขสาวนะครับแล้วก็ติ๊กลงไป
เออกดดีนะเออ
นี่
กดนี่มาเลย
ไหน
กดกดปิ้นปิ้นหมุนอ่ะ
ลงไปนะครับดูนะครับนี่ครับนี่นี่อ่า
กด
แล้วก็มาลบคม
ในวงท่าน
เอ้ยไม่ต้องลบคมเดียวก็ได้ครับ
นี่
เออ
เราไม่เนี่ย
อันนี้นะ
วงกลมก่อน เนาะ
เริ่มตัวมันไปขึ้นหกที่ไหนอ่ะ
โอ้ ห้าหมวน รู้ไหม
ต่อไปเป็นไล่เพจนะครับ ไล่เพจเอายาววงกลมใส่ริมเนาะ ว่าจากจุดเส้นกลางไป
เนาะ
ครับบอกขนาดวงกลม
ถูกเลย
โอ้
สาม
เอ้ยเอ้ย เอ้ย
โอ้ลูก
ไหน
แล้วก็วางจากงานมาสิบนะครับ
โอ้ยเอาดิ
อืม ต่อไป extrude cut extrude cut ต่อมาข้างนี่เป็น to all ทั้งสองอันนะครับ ติ๊กคือมันเป็นน้ำลายหนึ่งมันจะเป็น to all เอ้ยทะลุทั้งสองข้างนะครับ อ่า อ่า ต่อไปลบคมครับ ลบคม ลบคมนี่ผมต้องบอกก็ได้ครับ ได้กันอยู่แล้ว ได้กันอยู่แล้ว นี่ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับอันที่สอง ขอบคุณครับ